กลับมาที่ เวทีมวยชั่วคราวริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีครับ นี่คือท่านพลตำรวจโทอำนวยนิมโนครับ ท่านนายกสมนึกธนเดชากุล แล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วและอีกหลายๆท่านครับรวมถึงคุณสาครชมถาวรด้วยครับผู้แทน M150 มาดูคู่เอกครับป้องกันแชมป์ WBC เอเชียรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทกำหนด 12 ยกครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นสู้กับบ๊อบบี้นักมวยจากฟิลิปปินส์ครับคุณสัญชัย
ศรีสะเกษนะครับดีกรีอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลกนะครับแล้วก็ไปเสียแชมป์ที่เม็กซิโกให้กับคาร์ลอส คูริดัสอย่างน่ากังขานะครับเมื่อ1 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ที่เม็กซิโกซิตี้แพ้เทคนิคโดยคะแนนนะครับในยกที่ 8นะครับให้กับทางด้านคาร์ลอส คูริดัสนะครับส่วนคู่ชกนะครับ บ๊อบบี้คอนเซปชั่นอายุ 24 ปีนะครับ เกิดที่เมืองบาเกียวนะครับสถิติชกชนะ 11 นะครับแพ้ 5 นะครับเสมอ 1 เป็นชนะน็อก 5 ครั้งนะครับแล้วก็เกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม 1990 ครับเป็นมวย ถนัดขวานะครับแล้วก็สูง 163 มีดีกรีก็เคยเป็นแชมป์ฟิลิปปินส์ครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬาและมวยโลกและมวยสยามเอ็กซ์ตร้า 8 ครับ
นี่เป็นอดีตแชมป์โลกสถาบันหลัก WBC นะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นรองแชมป์สภามวยไทยโลกอันดับสภามวยโลกอันดับ 2 นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีชัยนาทหารวิเศษครับครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี 5,000 บาทเหมือนเดิมครับเสือ 11 ตัวยกแรก เชงเชง 3,000 ครัวคุณสาหร่ายอีก 3,000 ห้างสูตรสาครอีก 3,000 ก็ติดตามนะครับขอบคุณ M150 ขอบคุณไทยนครพัฒนาคุณวินัยวีระพุชงผู้ให้การสนับสนุนหลักครับ
ก็ยังมีอาชีพจากจิวเจิ้งอิชี่นะครับจิวเจิ้งปู่ซันรวมทั้ง ข้าวแก้วนาโนนะครับแล้วก็กัตโต้ครับ ผมทำน้ำก๋วยเตี๋ยว ชมกันครับความดุของเจ้าแหลมจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เดินหน้าเข้ามาครับ บ๊อบบี้คอนเซปชั่น วันนี้นี่เป็นมวยสังกัดของแมนนี่ปาเกียวเลยนะครับสำหรับทางด้านบ๊อบบี้คอนเซปชั่น รวมซ้อมอยู่กับทีมงานปาเกียวครับก่อนที่ปาเกียวจะไปชกคริสอาเกลี่ที่มาเก๊านะครับ ทีมงาน MP Promotion ยกแรกครับ 5,000 บาทนะครับเสือ11ตัวน็อกได้ศรีสะเกษ ไล่ทุบเลยครับ
มาแบบไอ้หนุ่มผมจุกเลยนะครับบ๊อบบี้
ครับ
ดูกล้ามเนื้อดูสรีระนี่ปึกกว่าเรานะครับซ้ายกับขวาชกยากหน่อยครับต้นๆออกสตาร์ทต้องระวังครับ ทั้งคู่ปราดเข้าหากัน ต้องระวังเรื่องศีรษะหน่อยครับ พี่น้องชาวนนทบุรีท่าน้ำนนท์วันนี้แน่นขนาดเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับมีมวยไทยให้ชมถึง8คู่ นี่ครับดูมุมกว้างๆมุมไกลๆครับมาลุ้นมาเชียร์ก็ถือว่าเป็นลูกหลานของชาวนนทบุรีไปแล้วครับศรีสะเกษ
ครับ
เพราะว่าค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนั้นก็อยู่ที่โรงหนังนนทบุรีนะครับของคุณสุรชาติ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมู่บ้านแถวรัตนทิเบศแล้วนะครับ ยกแรกครับแหมศรีสะเกษยังไม่เร่งครับเอาแล้วครับแหม ปล่อยซ้ายเลย มาแต่บ็อบบี้คอนเซปชั่นลายนี้ครับเหนียว
พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ชัดเจน แชมป์โลกนะครับบ๊อบบี้ก็แกร่งว่างั้นเถอะ
ลุ้นกันต่อนะครับขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงวัดกล้วยนะครับตำบลพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาชมมวยไทยส.ยิ่งเจริญการช่างนะครับในวันที่ 6กำนันประเสริฐท่าน กำนันประเสริฐชัยพุทธานะครับแล้วก็ป๋าลอฮาเล่สากลชัยจิตพีจัดนะครับในวันที่ 6ไปลุ้นกันครับพี่น้องชาวโคราช
ขอบคุณบริษัทบัสแลบจำกัดนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับทั้งลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับที่หนึ่งของลูกหมากโดยบริษัทประกอบโตพาจำกัดนะครับรวมทั้งจิวเจิ้งปูซงครับจิวเจิ้งอิชี่บริษัทจงเทศหมิงเจียวหนึ่งกรุ๊ปจำกัด
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก2นะครับ วันนี้ก็ทั้ง กอแก้วนาโนนะครับสารสกัดอินทรีย์ก็มาร่วมด้วยนอกเหนือจาก ปอยสารตำนานเพลงนะครับ ปอยสารตำนานเพลง วิว่าพาเลทนะครับวันที่28ก็ มีแมนมณีวันนะครับ
เอาละครับซ้ายเริ่มจะเติมเต็มแล้วครับ ถือว่าเป็นหัวแก้วหัวแหวนอีกหนึ่งคนครับทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นเจ้าศรีสะเกษ มีอดีตแชมป์โลกครับซ้ายล้วนๆซ้ายทั้งแถบ
แล้วก็ในห้างเสือ11ตัวนี้เหมือนเดิม คือมีรางวัลอาชีพตลอดเลยนะครับนี่นอกเหนือจากคุณปัญญาทองไทย
ซ้ายแม่นนะครับรายนี้แต่ว่าเจออย่างหนาเลยครับวันนี้ทางด้านของบ๊อบบี้ หัวไหล่กล้ามเนื้อแผ่นหลังน่ากลัวครับคุณธนชัยครับ
ครับ
อุ้ย เอาครับเน้นๆแล้วนะครับซ้ายตบขวาเติมเต็ม
แหมจะน็อกได้หรือเปล่าครับคุณอภิรุณพรประธานนะครับยาดมเชงเชงพวกคุณสลายครับ3,000 บาท เลยอัดฉีดเยอะมากโอ้โห
คุณสายชนด้วยนะคุณสายชนก็มีรางวัลด้วยนะครับจากจิวเจิ้ง 02688 2324 มีรางวัลด้วยนะครับอีชี่เหมือนเดิม
ร้านพระเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณด้วยนะครับพันทิพย์ชั้น3งามวงวานครับ 3,000 บาท
ขยับเข้าหาแล้วครับใกล้ๆครับทางด้านของศรีสะเกษ แม่สเต็ปเท้าค่อนข้างจะเร็วครับบ๊อบบี้ โดนแล้วก็พลิกตัวหนีออกมานะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยถ้าบอกว่าหัวจุกนี่หลุดเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยทีเดียวยังไม่หลุดนะครับ
โอ้โหตัดลำตัวด้วยครับบ๊อบบี้ โอ้โหต่อยขวาครับ แหมดูการยืนมวยนะครับ ยืนเต็มเท้าเลย เอาละครับศรีสะเกษ
วันนี้ หันเข้าไปก่อนรุนแรงนะครับรอที่ชิงแชมป์โลกคืนด้วย
โอ้ระวังศีรษะด้วยนะครับ
วันนี้หลักๆของเราก็ M150 มาสบามนะครับแล้วก็พาราแคปด้วยพร้อมทั้งลูกหมากโชคอาพารากอนด้วยนะครับ
ยังไวอยู่นะครับดูครับมีโยกมีขยับสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับบ๊อบบี้ แม่สายหน้านี่ทิ้งลงเลยครับคุณสายชัย
ครับ
มั่นใจตัวเองมากนะครับ ลดลงมาต่ำๆพอกระแทกแล้ววนออกไปครับ
แหมโอกาสได้เปลี่ยนได้ซ้ายขวาเลยนะครับ เจ้าแหลมเดินครับ จะเน้นตัดลำตัวแล้ว
เอาครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่เลยครับมาดูนี่อัด ล้วนๆเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้นะครับขอเชิญชมมวยไทยการกุศลครับที่เวทีมวยชั่วคราวสวนสมเด็จศรีนครินทร์84ทุ่งลาดที่นครศรีธรรมราชนะครับไปดูครับคุณมาโนชแสนพงษ์แล้วก็คุณชวัฒน์แสนพงษ์แล้วก็โกเดะพลันชัยจัดที่นครศรีธรรมราชครับไปลุ้นกันนะครับ ยก3ครับขอบคุณ M150 คุณวินัยวีระผู้ชงครับทางด้านไทยนครพัฒนา
รวมทั้งประกันชีวิต AIA นะครับแล้วก็ทางด้านรถยนต์มิตซูบิชิครับ บริษัทโรงงานผลิตการแหลมทองการแพทย์นะครับสกินเดียวมโนโปรวิทครับและบริษัทห้างขยะตาเสือ11ตัวจำกัดครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทีนะครับยก3วันนี้ทั้งสมกหรือตังโกจ้าอาโมจินเยบริษัทมิลิเมต แล้วก็ฟ้าทลายโจรนะครับสกินเดียวมาโนโปรวิทแรกเลยนะครับเป็นเด็กของแมนนี่ปาเกียว
เอาละครับดูครับวันนี้เจองานหินพอสมควรครับเจ้าศรีสะเกษแหลมไม่แหลมแหลมไม่แหลมครับเดินเบียดเข้าหาสามเหลี่ยมตัดโซ่โดนซกซ้ายโดนท้องครับ
โอ้ ย แม่
อ้าว
จังหวะถอยพอดีครับ สุดเลยครับโดนเต็มๆครับ
โอ้โห
โอ
จุก้เลยครับ
โดนลูกแถมอ้าว
รอดไม่รอดรอด
อ้าว
โอ
ไม่รอดคุณสมิงครับ
้
เรียบร้อยครับโอ้โหน็อกเร็วครับ ดุมากครับวันนี้
น็อกไปแล้วนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับจังหวะถอยพอดีครับ จังหวะไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อผ่อนลมหายใจพอดีครับโชะเดียวครับเอาไปพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูภาพช้าครับ ช่อง3ครับดูซ้ายของเจ้าแหลมศรีสะเกษครับ กระแทกเข้าไปครับ ดูจังหวะนี้ดูให้ดีครับ ก่อนจากก่อนลาครับนี่ก่อนหน้านั้นครับก่อนที่จะเกิดเหตุครับดูครับ ดูจังหวะนี่ครับโอ้โหเต็มกระเพาะเลยครับ จังหวะไม่ได้เกรงเลยครับดูครับ แม่ไปพะวงข้างบนครับโดนข้างล่างครับเต็มเต็มเลยครับโป๊ะเข้าไปครับ โอ้โหตรงท้องน้อยพอดีครับ ชัยนาทหายวิเศษ นับครบ10ครับไปพบคุณสมิงขาวบนเวทีเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับแม่มองดูแล้วนะครับน่าจะไปรอดเด็กของแมนนี่ปาเกียวแท้ๆเลยทีเดียวแต่มาเจอหมัดสั่งของ อดีตแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลกผู้ซึ่งน็อกโยตะซาโตะ แล้วก็ไปเสียแชมป์ที่ต่อยแตกนะครับแต่ว่ารวมแต้มทางศรีสะเกษก็เป็นฝ่ายแพ้ครูเอดาร์ไปนักมวยชาวเม็กซิกันนะครับแต่วันนี้มาชกป้องกันแชมป์ของ WBC เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลกนะครับ WBC เอเชียก็เป็นผู้ชนะน็อกในยกที่ 3 นะครับ คือศรีสะเกษนะครับ ส.รุ่งวิสัยหรือว่านครหลวงโปรโมชั่น ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในฐานะประธานบริการจัดการแข่งขันนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเมืองนครนนทบุรีนะครับพร้อมทั้ง ประธานสภามวยของ WBC เอเชียพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิพร้อมทั้งคุณทวรชมสาครในนามของ M150 แล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วนะครับพร้อมทั้งคุณสมคิดมากวงด้วยวันนี้มาร่วมงานกันแบบเต็มที่แล้วก็เต็มถังเลยนะครับที่ท่าน้ำนนทบุรีที่นี่นะครับก็มวยต่อยมันแล้วก็ยก3แค่นั้นนะครับคาดว่ากะจะดูได้ถึงประมาณ 8-9 ยกแต่ว่าทนหมัดของทางศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยหรือว่านครหลวงโปรโมชั่นไม่ไหวนะครับก็เลยเรียบร้อยยก3ไป